แวะเยี่ยมชมบ้านห้วยเสือเฒ่า
กะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่าอ๋อโอเคเลย
กะเหรี่ยงคอยาว
อ้าวลองใส่
เอาเสื้ออะไร
เต็นท์
อ่า
มันใกล้ห้องน้ำอยู่อย่าง
มันดีดเมื่อวันเหรอจ้า
<laughs> อะไรไปเด็ดเล่นนะ
ดีดเมื่อวันเหรอจ้า นอกหูจะนอนเราอย่างเงี้ย
<laughs>
อันเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้100 เดียว
มันไม่ดีดเมื่อวันก็ได้
เล่นเอาไปเล่นให้มันเล่นนะ
เออเอาเนี้ย
อ๋อ
เออนี่น่ารักดี
จองไว้ที่อันติดห้องครัวห้องนั้น
เออไม่ดีดเมื่อวันนะ
<laughs>
ครับ
ตัวหรือตัว
เป็นตัวเติมเป็นตัวเติม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่า
อ๋อเป็นหวาย
โอ้ของขายก็เยอะเฮา มาทีก็จะต้องมาช่วยอุดหนุนดูสินค้าของเขา ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะได้ มาช่วยอุดหนุนสินค้าชุมชนเนาะ
เอาใหญ่ๆพอใส่สตางค์ได้เยอะดี
เป็นบรรยากาศที่น่าค้นหาเนาะบางอย่างบางสิ่งเราก็ยังไปไม่ทั่วถึงประเทศ
โอ้หลายอันสลับซับซ้อนจังนะเนี่ย
ซับซ้อนเกิน ได้ที่มัน
ไหน
เขาต้องไม่ต้องหลายห้องเท่าไหร่
แบบที่มันเปิดเอออย่างเงี้ยมันเปิดอย่างเงี้ย เออถ้าอย่างนั้นจะดีถ้ามันจะแบบเปิด
เพื่อเป็นกำลังใจก็ช่วยกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
เอออย่างใครก็
แม่น้ำยมออนทัวร์
เอาใส่คอด้วย
เราไปดู
<laughs> เอาใส่คอด้วยฮะ
เหรอ
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะ หนึ่งสอง 3 4 200
อันนี้ข้างบนนี่150ถ้าข้างล่างนี่80 บาท
อ๋อ
เท่าไหร่นะคะ
อันนี้150
150ใช่ไหม
อันนี้กับอันนี้ราคาเท่ากัน
อ๋อนี่150
อะไรเอามาจากพม่ากะ อืม ผ้าถุงพม่าว่างั้นนะผ้าถุงทอมือ <laughs>
บรรยากาศใหม่ๆที่เราได้พบเจอ จากมิตรภาพ และรอยยิ้มจากผู้คนรอบข้าง
สาม
นี่ได้หลาย
มันจะ
อ๋อเป็นอะไรเป็นวงแขน
มันใส่แล้วฟ้าจะผ่าไหม
ผ่านได้ยังไง
เอาไปได้ไหมกี่บาทคะเนี่ย
นี่ก็250
คือว่าท่องเที่ยวสินค้าดูสินค้าไง
ก็มีผ้าคลุมไหนก็มีเสื้อ
สินค้า เรื่องคอยาวเนาะ เอาบริจาคค่ะ ตู้ซื้อบริจาคนมสำหรับเด็กว่างั้นนะเอาทำบุญหน่อย มาถึงที่แล้ว
นี่เอาคุณแม่ลองเปิด
อ๋ออันเล็กๆนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะลองเปิดดมดูอันนี้จะหอมแต่ถ้าปวดเยอะๆใช่
อันนี้ ของพม่าก็เรียกว่าของไทยเราเนี่ยแหละ
ถ้าปวดเยอะ
พม่า
อ๋อของพม่า
อันนี้ถ้าปวดเยอะๆใช้อันนี้ดีกว่าตัวนี้จะแรงกว่า
ๆอ๋อ
ตัวนี้จะร้อนกว่าแต่ตัวนี้หอม
เท่าไหร่คะ
40 บาทเองค่ะ
โอ้ย
ถ้าเอาแบบเอารวมกันก็ได้สามกระปุก100แต่อันเนี้ยจะหอมกว่า
โอเคนะ
แต่เขียวๆเนี่ยถ้าเราแบบปวดเยอะๆ
อันนี้ใช่ไหมเขียวๆนี่ใช่ไหม
ปวดเยอะๆเขียว
เอาสีเขียวนี่แหละอ่ะ อืม สีอันลอยไม่ได้เหรอคะ
<laughs> อ่ะแล้ว3 อันร้อยก็โอเคแล้วแม่ใช่กว่าจะหมด
เอา
อ่ะช่วยน้องซื้อหน่อย
สามฝักเท่าไหร่คะ เอาสามฝักค่ะ หาฝัก
3 ฝัก50
เอาไข่ปิ้งก็ได้
ไข่3 ใบ 20จ้า
อุ้ย3 ใบ 20ไข่ถูก เอาไข่3 ใบค่ะ70 บาท
ข้าวเหนียวซื้อมาจากนน
มาเยอะแยะ
จากไอ้ไว้ซื้อมาจากไอ้ปางมะผ้าขนาดนักอะโอเคละไปละปะ ตรงนี้ก็น้ำไหลดีเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย ไปเราก็ถอยทับไปทางโน้นบ้าง นี่มี กาแฟปะต่องคาเฟ่ด้วย โอกาสต่อไปเราจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะครับบ้านห้วยเสือเฒ่ากะเหรี่ยงคอยาว